ไปพบกับทีมนี้นะคะ ทีมแรกนะคะ น้องว่านแล้วก็น้องแซนดี้ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่หัอมพี่นุ้ยสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำอีกทีมหนึ่งดีกว่านะคะซีดีแล้วก็น้องแกรนค่ะ
อ่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
นี่
แซนดี้อายุเท่าไหร่ลูก
สิบสามค่ะ
อุ้ยบ้าแล้ว
สิบสามแล้ว
คุณว่านคุณหลอกเด็กมาทำอะไรฮะ
เออ
ทำงานครับ
อ๋อเขายังเด็กมากเลยอ่ะแซนดี้ในห้างเราเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
ในห้าง
ในห้าง
ใน
ในห้างไง
แซ
ห้าง
เขาเป็นเจ้าของค่าย
นดี้เข้าใจคำว่าในห้างหรือเปล่า
ในห้าง
เขาเป็นเจ้าของค่าย
เจ้าของ
อ๋อเจ้าของค่าย
พี่ที่เอามาปั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่ว่านก็ใจดีค่ะใจดีมากๆเลย
ใช่
ใช้งานเราเยอะไหมเราฟ้องกรมแรงงานได้นะ
เยอะเยอะ
เออ
เพลงใหม่เพลงใหม่เสร็จยัง
เออเสร็จแล้วค่ะออกไปแล้ว
สักท่อนได้ไหม พี่ว่าน
อ๋อได้ค่ะ
เออ
สวัสดีความรักที่พบเจอ ดีใจจริงๆที่พบเธอ ห่างกันตั้งนานเธอเป็นอย่างไร เจอกันแล้วโปรดอย่าเพิ่งหายไป ช่วยอยู่กับฉันนานๆได้ไหม รักแล้วช่วยรักนานๆ
เสียงใสมาก แต่น้องว่าใสแล้วพี่อยากแนะนำอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ใสกว่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใครคะ สวัสดี สวัสดีความรัก มาหาฉัน ข่มเด็กเหรอสงสารเด็กเหรอสงสาร
อันนี้ได้นะ ผมว่า
สงสาร
เด็กเหรอ
ได้นะ
เด็กสงสารเด็กอย่าอย่าข่มเขา
เดี๋ยวผมแต่งให้จบสวัสดีความเละเอาไหม สบายเลย ร้องแก้กันไป
เออ
ถ้าออกไปชนกันยอดวิวจะเป็นไงวันนี้
<laughs> ยอดวิวเหรอ
เออ
ยอดวิวก็ตามพรหมจรรย์ไปนี่ มันไม่เห็นจะต้องสงสัยเลย
ฝากให้กำลังใจน้องน้องเป็นแบบเด็กที่มีความสามารถจริงๆ
ฮะ
พี่ว่านสุดยอดมากนะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
เออ
อ่ะมาฝั่งนี้บ้าง
ไม่
อยากให้
ครับผม
คิดจะคุยกับน้องเลย
ร้องเพลง
พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าไม่คิดจะคุยกับน้องเลย
เออใช่อะ
อ้าว
ไม่คุยไม่คุยกัน
อยากให้ซีดีร้องเพลงของซีดีแล้วใสๆอย่างนี้
โอ้โห
ไม่น่าได้นะพี่
ไมโครโฟนไมโครโฟนไมโครโฟนเอาหน่อย
อันน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราได้อยู่
ๆผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเออ